โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Freefire นะฮะซึ่งวันนี้เราก็มา แจก APK ปลดแบน ฟรีฟาย นะครับผมนะก็
Lost somewhere in wasteland, not knowing up from down.
สามารถล็อกอิน Google ได้นะฮะนี่ สามารถล็อกอิน Google ได้นะครับ Facebook ก็ได้นะฮะ เอาเป็นว่าผมจะไม่ให้ดูรหัสแล้วกันนะ โอเคนะ เห็นไหมครับก็สมัครเฟซได้นะฮะ กดแบนไม่ต้องง้อ GM นะครับ นี่นะ ก็สมัครเฟซได้นะครับผมนะ ไม่เชื่อก็ลองไปโหลดกันดูนะครับผม หาห้องเร็วนะฮะ เดี๋ยวผมหาห้องให้ดูนะครับผม นะ เอาเป็นโหมด ดูนะครับ หาห้องเร็วนะ นั่นเห็นไหมครับ เจอแล้วนะฮะ ก็ถือว่าหาค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ช่วงนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ยาวนะฮะ แล้วก็ APK นี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมี OBB หรือว่า Off ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีมันก็จะโหลดให้เราออโต้เลยนะครับ คือเรากดเข้า ตัวเกมที่ผมแจกไปเนี่ย มันก็จะอันนี้นะครับ มันก็จะโหลดออฟให้นะครับ หรือว่า OBB ให้นั่นแหละนะ มันก็พื้นที่ประมาณ 500 MB นะครับ หรือว่า 500 เมกะไบต์นั่นเองนะครับ นะ ก็ ไม่ต้องเอาออฟมาด้วยก็ได้นะครับ หรือว่า OBB นี่แหละ แต่ถ้าเอามามันจะรวดเร็วกว่านะครับ เพราะว่าไม่ต้องรอโหลดนะครับผม
Like a bullet in my chest, you're written bound and
เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ
in my mind.
นะใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมนะเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผม แชร์กันด้วยให้คนอื่นดู แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
No, I will never let you go. All the words will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it to me, we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo.